วมาเม้ามอยกันพี่น้อง มื้อนี้ข่อยละออกจากผู้ใหญ่บ้านฟินแลนด์บ่ได้เบิดมื้อ ชีวิตสันแหม สวัสดีค่ะ เสียงอะไร เสียงน้ำตกนะคะ เสียงน้ำพุพี่น้อง เสียงน้ำพุ ยายมุกอยู่ไสน้อ โทรหายายมุกมากินเหล้ากันนะ โทรหาป้ามุกกระเด็นก่อนนะ สวัสดีค่ะ สิมาเว้าเรื่องอันนั้นพี่น้อง มื้อนี้มีคนส่งข้อความมาถามว่า มีคนส่งข้อความมาถามว่าสัญญาจ้างการทำงานน่ะ เขียนถึงวันที่เท่าไหร่วะ เขียนถึงวันที่ 10 เดือน 11 บัดที่นี่นายจ้างบอกว่า ตั้งแต่วันที่ 30 ตุลา เธอสามารถออกไปได้เลย สามารถเลิกแล้วต่อกัน เว้าจั่งซี้บ่ได้เด้พี่น้อง มันต้องแจ้งเป็นลายลักษณ์อักษรเด้ อะไร เดี๋ยวนะ แชร์ก่อนนะคะ มาจ้ะ มาเบิ่งที่นิทรรศการพี่น้อง นิทรรศการล็อกเกอร์นะคะ นู่นอยู่ทางโน้น เมื่อกี้ไปถ่ายคลิปมาแล้ว ยังไม่ได้ลงคลิปให้ดู โทรหาป้ามุกก่อน โทรหาป้ามุกก่อน แอะ อยู่ไหนยาย ฮะ อ๋อวันนี้วันพุธไปทำงานเหรอ โอ้ฉันมาแวะดูเทศกาลไอ้นี่เขาจัดนิทรรศการแหม ในเมืองตู้ล็อกเกอร์น่ะแต่ถ่าย เหนื่อย <laughs> นึกว่าอยู่นี่จะชวนมานั่งกินเหล้าก็นั่งกินเหล้าชิวๆอยู่คนเดียวเนาะในเมืองเก๋ๆอะไรอย่างนี้นิดนึงก็ไลฟ์สดไปด้วยลูกค้าเข้าหรอปะ โอ้นอนนอนเซเรียเหรอวันนี้น่ะ โอ้ติจ้านึกว่ากลับบ้านมารีบอ อืมไม่เป็นไรไม่เป็นไร ฮะ โอ้ยฉันบังคับพยาบาลฟินแลนด์เบิดเมืองมื้อนี้โอ้ยถ้าเป็นฉันนั่นถ้ามันอยู่เมืองนอกนี่บ่ค่อยฟ้องเอาคืนเลยค่ะค่อยแย่งซิ่งอันสิทธิ์เลี้ยงลูกเลยยาย เออ อัน ถ้าเป็นอยู่นี่นะอันฟ้องเอาเลยเนาะ ฟ้องสิทธิ์เลี้ยงดูเลยแหล้วงี่เง่าแหม ข่อยเบิ่งข่อยศูนย์ว่าซั่น
มันยังไม่แล้วกันสักสองคน
บ่ ข่อยก็เลยขึ้นไลฟ์สดผู้เดียวแต่ข่อยก็เฮ็ดคลิปไปแล้ววะข่อยคันแขวแหม เอาอีหลีแม่นบ่ล่ะถ้าแม่นอยู่เมืองนอก
อันนั้นสร้างกัน
อะไร
เอาละวะ
สั่งแล้ว คุยกัน
ไส้กรอกกัน
สั่งแล้ว
วุ้นเส้น
วุ้นเส้นเหรอนางไม่ได้บอกระบุว่าวุ้นเส้นน่ะ
แล้วอาจจะรับที่ไหน
เขาเลยบอกว่า28 29เหรอถึงจะไปเอา เออ
อ๋อเพราะว่า
เพราะค่อยไม่รู้ ว่า
วันพุธเราไปกราฟกันไหม
พุธไหนพุธหน้าอ้าเหรอ
อืม
ก็ได้อยู่นะวันพุธวันที่วันอะไรอะ วันพุธวันที่เท่าไหร่ หนูน่ะเอาจริงๆเขาโทรมาบอกว่า อันที่ว่าเขาบอกว่ามาวันงานวันที่ 1มาก่อนก็ได้นะเอาจริงๆนะหนูไม่รู้นะว่าวันอาทิตย์ที่เขาจะจัดงานนะวันที่เท่าไหร่เอาอีหลีขอยบ่รู้ดอกมือวันที่เท่าไหร่ เออขอยรู้แต่ว่าวันสิ้นเดือน
วันที่หนึ่งวันที่หนึ่ง
อ๋อ
วันที่หนึ่งวันอาทิตย์ วันเสาร์วันที่31วัน 28 วันที่วัน31วันศุกร์วันที่30วัน
อืม เออ
พฤหัส29แม่หลายแม่หลาย 28 28วันพุธ
อืม อืม โอเคก็หนูบอกเขาพอดีแหละว่า
แล้วก็ดีกว่าสัตว์
เออใช่ก็28ก็ไปการ์ดเพราะบ้านแก บ้านนั่งบ่ให้ไหนเขาการ์ดไง เท่ากับไป28ได้ อืม ไปได้ค่ะกลับมาพอหลังจากงานไอ้ตายก็สิไปเรื่องพาสปอร์ตได้จ้าพาสปอร์ตสิเบิดอายุจ้า <laughs> เออตกลงใหม่พัชรีเขา cancel นะ เขาไม่จัดนะ
เอาเหรอ
เออ ไม่มีใหม่จะไม่มี
ที่ไอ้ ทีวีน่ะนะ
ใช่ที่วินอ่ะใหม่พัชรีแล้วก็กองห้วยไร่ cancel จ้าประกาศนะจ๊ะ FC ผู้ใดสิไปเบิ่งใหม่พัชรี ใครสิไปเบิ่งใหม่พัชรีและก้องห้วยไร่ที่เวียนนานะคะเขา cancel นะจ๊ะ
เขาไปแต่เยอรมัน 2 วันเท่านั้นแหละ
ใช่เขาไป ใช่เยอรมันวันที่ 14 15 14 15เด้อ
สอง
อืม
แล้วก็21 22
เออ อันนั่นล่ะ
ฉันเห็นอยู่
อืม ในเมืองบรรยากาศดีดีใหญ่ ไอ้ปุกกี้กับมาหอดและล่ะแต่พ่อนอยากลง
นี่ก็นี่เดิน
ไอ้ นั่งกำลังอยากอยู่ย่างกำลังมาหอดย่างว่าเมื่อยว่าฉัน อืมถึงแล้วแหละเออ
โอ้ยทั้งลูกทั้งผัวมาสู่
เออเมื่อยทั้งลูกทั้งผัวเออ บ้านเด็กอันนี้อยู่
แต่บอกให้ชวนนางไปอยู่
ก็รอดูเดี๋ยวให้นางเข้าที่ก่อน ก็ยังไม่ไอ้นี่ ยังไม่ทักหานางแต่ทักหารู้แล้วหรอว่ามาถึงแล้วเออมาถึงแล้ว อ่ามาถึงแล้วแต่ไอริสบ่ทันได้มาอืมนั่นแหละ โอเคคุยกับ FC หน้าจอก่อน
นี่ก็มีนาน
ใคร อืม
แต่นี่ก็อีกนานเพราะว่ามัน วีซ่าเขาขาดอะนะ
ใช่วีซ่านางขาดนางทักมาหาอยู่ก็บอกว่าก็ต้องยื่นมาใหม่มาใหม่ก็มาแบบท่องเที่ยวแล้วง่ายสุดเพราะว่า อันนี้มันก็ต้องถ้าแต่หนูก็บอกให้ผัวมันนั่นส่งข้อความไปส่งเมลไปถามออฟจิน่าอยู่เพราะว่า คือด้วยวีซ่าขาดใช่ไหมถิ่นพำนักมันขาดน่ะยื่นก็คือยื่นใหม่เออยื่นใหม่
แต่นางมีวีซ่าแต่งงานใช่ไหม
มีวีซ่าแต่งงานแต่ว่าคืออยู่นอกประเทศไอ้นอกอยู่นอกสโลวีเนียเกิน6 เดือนไงยาย
แล้วก็ขาดไป ด้วยแต่ตอนนั้น
Da tudi sredina mi je.
เดี๋ยว
ตอนนั้นที่ฉันก็ขาดนะขาดเป็นปีเลยแต่ผัวฉันน่ะเชิญมา
ผัวเชิญมาถูกต้องเจ้าก็มีภา เออก็ใช่ไงถ้าเราไปน่ะถ้าเราไปเขาติดต่อไว้หนึ่งอย่าลืมว่าประกันสังคมนางก็ไม่ได้ส่งไว้ไงยายเออไม่ได้มีอะไรนะ
อ๋อนางไปส่งที่
เออ
ผัวฉันส่งตลอดตลอดไงพูดถึงนะ
ใช่อันนั้นคือฉุกเฉิน
ตอนนั้นเขียน
ไม่แต่ของเจ้าน่ะกรณีถ้ากรณีที่เราได้วีซ่าถาวรน่ะเราอยู่นอกประเทศได้12 เดือนโดย
ไม่ตอนนั้นฉันยังไม่มีวีซ่าถาวรตอนนั้นที่ฉันไปเรียนกลับไปเรียนดีกว่าวีซ่านั้นขาด
6 เดือนนอกจากมีเหตุผลแล้วก็ประกันสังคมไม่ขาดน่ะง่ายแต่ว่าถ้าอันนี้มันก็เหมือนถือเพิกสอนคือเจ้าเดาได้ติดอยู่แล้วนะยายบ้านนี้มันก็ขาดมันบ่ก็เบิดสิทธิ์ไปเจ้าก็ต้องเอาเหตุผลมายื่นใหม่ถึงเจ้าจะมาติดก็
ใช่
เออก่อนหน้านั้นเจ้าต้องยื่นก่อนหน้าที่มันจะขาดแต่บังเอิญว่ามันขาดไปแล้วก็ต้องเริ่มใหม่อาจจะไม่ศูนย์เลยก็แล้วแต่ใช่ไหมมันอาจจะไวขึ้นแต่ว่าถ้าสิเขามาเยี่ยมสิกลับมาสโลวีเนียข่อยก็เลยบอกว่า อันหนึ่งติดต่ออำเภอไปก่อนเขาสิว่าจังไดก็สร้างแต่ถ้าเขาสิมาอีหลีคือมาท่องเที่ยวน่ะไวสุดแล้ว3 มื้อ4 มื้อก็ได้แม่นบ่ล่ะอืม เออหนูก็บอกนางไปจังซี่ นั่นล่ะแล้วก็มีได้ข่าวว่าเพื่อนสาวนะ
ขาดแค่วีซ่าแต่ประกันสังคมฉันไม่ขาดไง
อืมเรายังมีสิ่งยึดเหนี่ยวอยู่นี่ไงยายเออเรายังมีสิ่งยึดเหนี่ยวประกันสังคมเราส่งประจำแน่อืม
แค่ ฉันแค่ไปเรียนแต่มันก็ขาดอะนะ
เออ
ตอนนั้นนะ
แต่ว่าเพื่อนสาวน่ะได้ข่าวว่าเพื่อนสาวทักไปหาคนทั่วเลยนะอยากกลับมานะอีกคนนึงนะ อืม
อ๋อไอ้เล็กน่ะเหรอ
อืม ทักไป
นาง นางกลับมาได้เพราะนางมีลูกอยู่ที่นี่นาง
ไม่เกี่ยวค่ะ
เหมือนเดิมนั่นแหละ
ไม่เกี่ยวค่ะมีลูกก็ช่างลูกอยู่ในความปกครองของพ่อตั้งแต่ต้นค่ะ ไม่เกี่ยวค่ะ
อยู่อ่ะ
ลูกอยู่ในความปกครองของบิดาตั้งแต่ต้นตั้งแต่ตอนหย่าค่ะ ไม่มีเหตุผล
นางกลับเข้ามายากเพราะว่านางเป็นหนี้อยู่
อัน เป็นหรือไม่เป็นไม่รู้แต่ว่าถ้าจะเหตุผลเริ่มใหม่หนึ่งนางอยู่เกิน12 เดือนมันบ่ย่ายอันดับแรกเลยหนึ่งนางวีซ่าถาวรจริง นางอยู่เกินอยู่นอกประเทศสโลวีเนียเกิน12 เดือน แล้วประเด็นที่สองมาเยี่ยมเยือนลูกได้ไหมมาได้แต่ว่าถามว่าถ้าจะมาแบบไอ้นี่ก็ยากเพราะว่า หนึ่งลูกก็โตหมดแล้วใช่ไหมมันอายุเท่าไหร่ไอ้คนเล็กอามันน่ะแล้วเขาอยู่ในความปกครองของบิดาเขาตั้งแต่ต้นเด้ล่ะเออ อันมันก็ยากเป็นบ่เพราะว่ามันมีตั้งแต่ศาลตั้งแต่ต้นเกิดต้นมาเป็นบ่ย่ายเออ บ่ได้อยู่ในของนางเด้ ยาก นอกจากสิแต่งงานมีผัวใหม่เท่านั้นแล้วเออนางก็ทักไปวันแรกตาอ้วนบอกว่าตาอ้วนไปตีปิงปองตาอ้วนก็บอกหนูว่า เพื่อนเธออยู่ไหนวะสันหนูก็เลยบอกว่าอยู่เมืองไทยวะสันเขาอยู่เมืองไทยแต่โดนแล้ว อันรู้ไหมฉันไปเจอใครวะสัน ฉันไปเจอผัวเขาวะสันผัวเขามาทักฉันคนที่มีลูกสองคนไม่ใช่สองลูกสามฉันว่าจังซี่เออเออนั่นแหละนั่นแหละผัวเขาก็มาตีปิงปองวะสัน แล้ววันล่าสุดน่ะ วันล่าสุดเมื่อวันจันทร์นี่ เพื่อนตาอ้วนที่คอยอันบ่ถือกันกับมันนั่น ก็มาถามนะพ่อเยอ้วนบักดาเลนเกาะ บักดาเลนเกาะบักเซอร์เบียจ้าอือ หันละ ก็มาทักจ้าก็มาทักถามหาฉันก็เลยว่าอ้าว สงสัยเขาทักไปหาเบิดทุกคนมั้งอยากกลับมามั้งว่าสนุก นั่นแหละ ประเด็น อัน ยากอยู่ยากอยู่ อันใบขับขี่เขาบ่รู้คือกันแล้วใบขับขี่ก็ต้องมาเฮ็ดใหม่แม่นบ่เพราะว่ามันก็ขาดไปแล้วเนาะป่านนี้เนาะ รุ่นสมัยนั้นมันได้ ใบขับขี่อะไรไหม ก็ต้องมาสอบใหม่ปะ บ่ขาด อืม อืม ก็ไม่แน่แหละถิ่นถาวรถิ่นพำนักไม่มีแล้วเนาะก็ไม่รู้เขาอีกแหละยายพูดยากอีกแหละบอกน้ำอันนี้ พูดยากอีกแหละมันบ่มีถิ่นพำนักเนาะ อัน ไม่ ถิ่นพำนักไม่มีแล้วเขายกเลิกไม่มีถิ่นพำนักยาย ไม่มีถิ่นพำนักถิ่นพำนักก็ยกเลิกอัตโนมัติเพราะว่าเจ้าอยู่นอกไอ้สโลวีเนียน่ะเกิน12 เดือนเขายกเลิก ถิ่นพำนักยกเลิกด้วยไม่ใช่แค่บัตรหมดอายุ อือ เจ้าอยู่อันแม่นเจ้าสิได้ถาวรปานใดก็สร้างแม้กระทั่งเจ้าได้พะไม่ว่าซั่นนั่นคนที่ถือสัญชาติเขาสิไปอันสแตมป์อันพาสปอร์ตดูๆบ่เออ เขาก็มีวิธีของเขาได้แม่นเขาเป็นฝรั่งก็ได้เออมันบ่คือเฮาว่าเป็นคนไทยแล้วมาอยู่เมืองนอกด้วยเหตุผลเด้เพราะว่าเฮาเกิดมาด้วยสัญชาติแม่นบ่ล่ะเออใดๆน่ะ อันนี้เรามาขออาศัยอยู่กับเขาน่ะเขายกเลิกจากถิ่นพำนักก็ยกเลิกจ้ะ อัตโนมัติอัตโนมือจ้ะเพราะว่าเจ้าบ่ได้ยื่นขอก่อนมันสิเบิดอายุเนาะยายเนาะเจ้าบ่ได้ยื่นคำร้องติดต่อเขาเนาะเจ้าปล่อยมันไปเลยนี่แหมเขาก็ไม่ได้ใจร้ายหรอก เขาไม่ได้ใจร้าย ใช่เขาไม่ได้ใจร้ายขอแค่เราติดต่อเขาว่าเออฉันมีเหตุนะใดๆป่วยตั้งครรภ์ดูแลบุพการีนู่นนั่นนี่เรายื่นเขา เคส by เคสน่ะได้แต่อยู่หายไปเลยแล้ววันดีคืนดีอยากกลับมาบอกว่าฉันมีถาวรเด้อเขาเสียจะอยู่ติจะเป็นบ้าติเออ พกเฮียน อู้ผู้ชายหลายๆยายผู้ชายบักหลายนึงแม่ มาแต่แตกมาทางโอ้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 แตกมาทางแต่ทางริมน้ำบุญ พ่วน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  ผู้ชายบักหลายนึงแหม่ <laughs> เอามันน่ารักแท้วะสันนักท่องเที่ยวแล้วน่ะ แตกส่วนๆมาเลยแตกขึ้นมาจากหูแหม นางขึ้นมาไอ้นี่นางขึ้นมาจากรูตรงท่าน้ำไงขึ้นมาแล้วตรงร้านอเล็กซานเดอร์ที่ฉันนั่งพอดีเลยเออ เออฉันนั่งอเล็กซานเดอร์เนาะเหมือนนี้ฉันบ่เลยไปโปเปอร์โปเปอร์คนนั่งหลายอยู่แต่อเล็กซานเดอร์บ่มีคนนั่งไม่ยาย เอออเล็กซานเดอร์ไม่มีคนนั่งเลย นี่ฉันนั่งอยู่คนเดียวเปอร์เวอร์ เปเตเปเต ใช่ทำเลดีนะแต่ขายของบ่ดี แต่มันก็บ่ปล่อยเนาะ แต่มันก็บ่ปล่อยเนาะ ไว้มาหุ่นเอากับสิไข่อยู่เด้เปิดไทยประสันเนาะ เขาทายอยู่เด้ ยังไม่เคยลงไปเลย ยังไม่เคยลงไป อัน เดี๋ยววันเสาร์ก่อน อันวันเสาร์เนี่ยอันโบขี้ขานไหมเดี๋ยววันเสาร์นี่ค่อยมาใหม่เนาะ ยังไม่ได้คลิปตลาดเลย อ๋อเหรอ อ๋อ อ๋อ ตลาดที่ไหน อืม อ๋อ เออข้อยก็สิมาย่างผู้เดียวนั่นล่ะบ่ได้ถ้าข้อยตื่นเดะเออ ถ้าฉันตื่น ถ้าฉันตื่นนะถ้าฉันไม่ขี้คร้านนะ ฉันจะมาถ่ายคลิปไม่ใช่อะไรหรอกเออ แต่อากาศก็ดีอยู่ในเมืองก็ดีอยู่คนก็ย่างหลายผู้ชายหลายหลายแตกสวดๆมาเบิ่งอันเก่านี่มาเบิ่ง อันนี้แล้ว มาเบิ่งศาลหลักเมืองแล้ว บ่เข้าตากับ มันบ่เข้าตาอยู่ยายแต่เราก็แซวไปซั้นล่ะเนาะสีสันแห่งชีวิตเนาะผู้ชายเนาะนานๆเห็นทีเนาะเออก็กิ๊บเก๋ก็สร้างบรรยากาศ ไม่อันนี้ไม่ใช่เด็ก อันนี้ไม่ใช่รุ่นลูกยาย ไม่ใช่ น่าจะมาจากต่างประเทศ เออ นักธุรกิจใส่สูทเดินขึ้นมาจากท่าน้ำเออ มาเป็นกลุ่มเลยจ้ะ เออ รุ่นเฮามัก เออเขายืนจุ่มกันอยู่หั่น รุ่นเฮามักรุ่นเฮามักยายรุ่นเฮามักรุ่นเฮามัก <laughs> รุ่น บ่ เออรุ่นเฮามักแต่งตัวสะอาดสะอาดเฮ็ดอุจุอุจุยนี่แหมขวัญ เออ ยืนเป็นกลุ่มเป็นก้อนอยู่ตาออนซอนแหม ตะมุตะเมะ อืม หั่นล่ะ นั่น ว่าไปอีกละ หั่นล่ะ อืม อืม ม่วนกุ๊บแล้วมื้อนี้ข้อยบ่เฮ็ดหยังมื้อนี้ มื้อนี้นวดแขกสามคนนวดแขกสามคนแล้วก็เสือกเรื่องผู้ใหญ่บ้านฟินแลนด์หมดมื้อ อันโอ๊ย ถ้าแม่นอยู่เมืองนอกนี่แม่นฟ้องศาลนะ อีหลี ฟ้องศาลน่ะจบเกมกันไปเลยถ้าสิมาอันจะสิบ่ได้อัน เพราะว่า ไม่ใช่ เหมือนกับว่าเหตุการณ์มันก็เหมือนกับว่าตอนแรกที่ว่าตอนขึ้นศาลน่ะนางเหมือนจดรับรองบุตรใช่ไหมเพราะว่าเขาไม่ได้แต่งงานถูกต้องกันใช่ไหมยายเออ เขาก็ไปขึ้นศาลกันก็ผู้ใหญ่บ้านก็ได้เซ็นรับรองบุตรใช่ไหมโอเคอันนั้นก็ผ่านไปก็มีค่าเลี้ยงดูใดๆก็ว่าไปฝ่ายเมียเป็นคนไอ้ดูแลบุตรใช่ไหมฝ่ายเมียเป็นคนดูแลบุตรผู้ใหญ่บ้านนี่ก็แปลว่าเขาเอ่ยว่าหยังก็ จะส่งค่าเลี้ยงดูไปตามสมควรน่ะเนาะตามที่ตกลงกันในศาลใช่ไหม แล้วที่นี่นะสถานการณ์นะตอนนี้เออถ้าอย่างเราอยู่เมืองนอกใช่ไหมยายเฮาอยู่ยุโรปจังซี่เฮาปากันจังซี่เฮาตกลงกันบ่ได้เฮาก็ขึ้นศาลเฮาก็สู้กันเอาโอเคผู้ใดมีอันเขาเรียกว่าอะไรนะทำให้แบบว่าลูกเต้ามีความสุขได้ที่สุดมีศักยภาพใช่ไหมผู้นั้นก็ชนะไปเนาะได้เป็นคนเลี้ยงดูรัก เออมีศักยภาพที่สุดเราก็ได้เป็นคนเลี้ยงดูหลักใช่ไหมโอเคฉันอาจจะลูกไปอยู่น้ำเธออันเสาร์อาทิตย์จังสิเป็นบอวันจันทร์ถึงศุกร์อยู่น้ำฉันแม่นบอเหมือนปกติที่พ่อใหญ่อ้วนเลี้ยงอีกาตาลีน่าใช่ไหมคือตาอ้วนน่ะศักยภาพแกมีแต่แกไม่มีคนเลี้ยงใช่ไหมเออบ่มีคนเลี้ยงนางเพราะฉะนั้นแม่ก็เป็นคนเลี้ยงพ่อก็ส่งเงินแต่ว่าอพาร์ตเมนต์เป็นของพ่อเป็นบออันนี้เว้าเคสพ่อใหญ่อ้วนก็ส่งเงินให้เงินลูกทุกเดือนอพาร์ตเมนต์ที่แม่กับลูกมันอยู่ก็คือของพ่อใหญ่อ้วนแม่นบอ เออแต่ว่าเสาร์อาทิตย์ลูกก็ต้องไปแม่อยู่แล้วพอได้ศุกร์เสาร์อาทิตย์อย่างนี้ก็คือมีหน้าที่ไปรับลูกมาจะทุกอาทิตย์หรือว่าทุก2 อาทิตย์ก็แล้วแต่เขาต้องเจอใช่ไหมคือแบบว่าให้ balance ให้ลูกใช่ไหม โอเคบ้านนี้เคสพ่อบ้านเนี่ยฉันคิดว่า ไปเซ็นรับรองบุตรก็สิบอกว่าโอเคตอนแรกก็บ่ได้มีหยังก็บ่ได้มีท่าทีแบบนี้เนาะก็โอเคลูกอยู่ในความปกครองของอัน มารดาก็ว่าไปแต่ฉันก็เป็นพ่อฉันก็ส่งค่าเลี้ยงดูไป บาดนี้พ่อแม่มีผู้บ่าวใหม่บาดนี้พาใหญ่แหมเขาสิจัดงานวันเกิดเขาสิเอาลูกเขามาบอกว่าให้โทรไปลาโรงเรียนลูก อันบ่ได้ ก็ดูจากข่าวนะดูจากโพสต์แต่ละโพสต์คือบอกว่ามาสุดทางทำดีที่สุดแล้วนะ มาทำดีที่สุดแล้วนะก็ไม่ได้ลูกมาอะไรอย่างนี้ มันเป็นการกีดกันนะจริงๆด้วยความเป็นจริงนะ สลับกันเลี้ยงกันได้หรือลูกซัมเบียนี่แหม่มันไม่ได้ไปป18ปได้ล่ะอันแม่นบ่ล่ะเด็กน้อยอันอนุบาลนั่นยาย สิไปอีหยังมากมายเออลาโรงเรียนก็ได้ ลาโรงเรียนก็ได้ก็กลายเป็นกีดกันถ้าเป็นพยาบาลบ่ค่อยฟ้องค่ะ ฟ้องเอาสิทธิ์ค่าเลี้ยงดูอันบ่แม่นว่าเอาสิทธิ์ค่าเอาเลี้ยงดูเอามาเปลี่ยนกันเลี้ยงดูทุกเดือนทุกอาทิตย์เลยเดือนนี้อยู่ฉันเดือนนี้ก็เพิ่มโหลดแม่มโหลดมันบ่ได้เข้าภาคบังคับประถมมื้อใดล่ะเด็กน้อยมันอยู่ปขี้ไก่แม่โอ้ยข่อยมาสิงึด อันงานหลักฐานการเงินมาโซ่กันโหลด แม่นบ่ล่ะยาย ความมั่นคงเนาะความพร้อมเอาอีหลี อัน ฝ่ายแม่นั่น เว้าถึงเฮาเว้าเฮามองอยู่สิโอ้เขาสิฟ้องฉันหรือเปล่าวะบ่ฟ้องดอกเออแล้วแต่แม่มันดอกอัน งานก็หดหายเนาะบ่ได้แม่นอาชีพมั่นคงเนาะพอยบเราก็เฮ็ดอาชีพเฮ็ดผับเฮ็ดนั่นเฮ็ดนี่ของเรามันก็มั่นคงแม่นบ่ล่ะยายเว้าถึงว่านะถ้าข่อยเป็นศาลน่ะเฮาเป็นคนทางนอกเฮามองโอ๊ย กินขาดข่อยเป็นผู้ใหญ่บ้านข่อยฟ้องค่ะ สิทธิการเลี้ยงดูทันทีเลยแหละข่อยเนี่ยศูนย์ศูนย์คัก <laughs> อีหลีเพราะว่าความเป็นเลี้ยงลูกสิทธิ์เลี้ยงลูกมันบ่จำเป็นต้องเป็นแม่เสมอไปเด้อ บ้านนี้แม่ก็มีผู้บ่าวใหม่แม่นบ่ แม่ก็มีผู้บ่าวใหม่ ให้ลูกไปเอิ้นผู้บ่าวใหม่ว่าปะปีว่าซั่นโอ้ย เด็กน้อยสับสนเด้แต่เฮาแฮงหีเขี้ยวเฮายังบ่ให้ลูกเฮาไปเอิ้นผู้ใดซุ่มสี่ซุ่มห้าเด้อ ว้าย บ่แล้ว เออ มาสิกล้าเอาผู้ชายเข้าบ้าน เห็นว่าซั่วซ้ำนำมาก่อนอย่างเฮาก็ได้ บ่มีเด้อ เออ บ่เคย บ่เอาผู้ชายเข้าบ้านซุ่มสี่ซุ่มห้าเด้อจ้าเด้อ เห็นว่าซุมสันเป็นชะนีไทยอยู่ต่างประเทศจังซี้ เออ มักบ่าวก็ไปข้างนอกพู้นแหล้ว มาสิเอามาให้ลูกเห็น กว่าสิเห็น กว่าสิพิจารณา โอ้ย เป็นบ้า เก็บหลัก อีหลี เฮ็ดบ่คิดแหล้วเนาะ เฮ็ดบ่คิด เฮ็ดบ่คิด เด็กน้อยสับสนบัดนี้ เออ พ่อเขาก็ยังอยู่เจินเทิน เห็นว่าเขามีผัวใหม่มาเมืองนอกต่างประเทศจังซี้ เฮาบ่ได้ให้ลูกเฮาสับสนเด้ เออ หรือว่าฝรั่งคือกัน ฝรั่งคือกัน เวลาเขามีผู้สาวใหม่ เออ ฝรั่งผู้สาวใหม่เขาแยกกันอยู่ พ่อใหม่แม่ใหม่เขาเอิ้นว่า my friend เขาว่าจังซี้เด้ล่ะ เขาบ่ได้เอิ้นปะปี๋หม่ามี้เด้ล่ะ โอ้ย ประสาท แม่นบ่ล่ะ บ่มีดอกสิไปบังคับลูก หรือว่าอิหยังไปสอนลูกว่าเอิ้นคนนั้นว่าปะปี๋หม่ามี้นั่น เต็มที่ก็เอิ้นชื่อเนาะ พ่อใหญ่อ้วน ลาวได้ข่อยแม่นบ่ ข่อยแต่งงานกับไอ้พ่อใหญ่อ้วน แล้วพ่อใหญ่อ้วนมีเมีย มีลูกติดแม่นบ่ล่ะ ข่อยเลี้ยงกาตาลีนาแต่น้อยเนาะ กลับมาอยู่นำข่อย เว้าพื้นเจ้าของดอกว่า บ่ได้เว้าพื้นไผดอก พ่อใหญ่อ้วนป๋าเมียก็ส่งค่าเลี้ยงดูใดๆ บัดนี้ลูกก็กลับมาอยู่นำไอ้พ่อทุกเสาร์อาทิตย์ ทุกเสาร์อาทิตย์นะ ศุกร์เสาร์อาทิตย์นี่ ก็สิไปฮับลูกมาอยู่นำ กะว่าเพื่อนพ่อจังซี้แม่นบ่ล่ะ เออ เขาเลี้ยงมันมาจนใหญ่ เขาก็บ่ได้มาเอิ้นเขาว่าหม่ามี้เด้ มันเอิ้นฉันว่าเลยา เออ มันเอิ้นฉันว่าเลยา เออ ลูกฉันน่ะ เอิ้นฉันว่าเลยา ใหญ่มาฮอดปานนี้ก็เลยา พอมันใหญ่มา มันก็ค่อยเรียนรู้ไปแม่นบ่ อันนี้คือแฟนใหม่พ่อจังซี้ นางก็ฮู้ว่า เออ อันนั้นคือแฟนใหม่แม่ แต่เขาก็บ่ได้มาว่าแบบว่า เออ คนนั้นคือแม่ฉันนะ จังนี้ เขาไม่ได้มาให้ลูกสอนอย่างนี้นะ โอ๊ย ไร้สาระ เออ นางไปสอนลูกนาง ถ้าบ่สอนเด็กน้อยมันสิฮู้จักเอิ้นบ่ เอ้า เว้าอีหลีภาษาเฮา เออ เอิ้นผู้บ่าวใหม่ว่าปะปี๋ ว่า โอ้ ปัญญาอ่อน ให้เว้าซะเถาะ หลอนๆ ปะปี๋ ก็ ข่อยก็เลยเบิ่งข่าวเบิดมื้อ เห็นว่ากูหีเขียวปานนี้ เออ เห็นว่าฉันหีเขียวปานนั้น ฉันก็บ่ได้เคยเอาสร้างปัญหามาให้ลูกฉันเด้อ อย่าว่า เพ้อเจ้อ เด็กน้อยมันสับสน เอ้า เอา สูนนำเขาล่ะเนาะ สูนนำเขาล่ะเนาะ ถ้าเป็นฉันน่ะแบบ ว้าย ฉันเป็นผู้ใหญ่บ้าน ฉันยื่นฟ้องศาลเลยค่ะ โอเค สถานการณ์ ณ ตอนนั้นน่ะ สถานการณ์ ณ ตอนนั้นน่ะ ยินยอมให้มารดาเป็นผู้ปกครองดูแลบุตรเนาะ เออ ฉันก็ส่งเสียไป แต่เหตุการณ์มันผ่านไปแล้ว มารดาของบุตรมีแฟนใหม่แหม อันเหตุการณ์ไม่เหมือนเดิม แล้วมารดาก็ไม่ได้เลี้ยงดูเองเนาะ ก็ให้คนอื่นเลี้ยงแม่นบ่ล่ะ เออ ให้คนอื่นเลี้ยงเนาะ คนอื่นก็ดูแล แม่ก็ไป เออ แม่ก็ไปเฮ็ดงานหรือไปเฮ็ดหยังก็หลันลานั่นแหละ ไปทำงานก็อาจจะไปทำงานจริง แต่ว่าศาลก็บ่ได้ว่าเนาะ ศาลก็สิมอง ศาลถ้าเป็นศาลฝรั่งเนาะ เฮาบ่รู้ว่าศาลไทยเพิ่นว่าจั่งใด เฮาก็บ่ไปลบหลู่ดอก แต่ว่าเราพูดถึงหลักความเป็นจริงใช่ไหมยาย เออ เฮาอยู่นี่เนาะ อันศาลก็สิมองว่าผู้ใดมีเวลาให้ลูกให้มีความสุขกว่ากันหลายกว่ากันจั่งซี้แม่นบ่ล่ะ เออ ศาลสิมองแหม เออ ข้อยก็สิว่า ณ ตอนนั้นทุกคนก็บ่ทันได้มีไผ ก็พร้อมสิเลี้ยงดู ก็อยู่นำไผก็ได้ ก็สิว่าซั่นตั่ว บาดนี้มันบ่แม่นแหละ เออ ข้อยก็สิยื่นไปว่า อันสร้างความสับสนให้แก่เด็กว่าซั่นเด้อ ข้อยสิว่าจั่งซี้แหล้ว โอ๊ย ถ้าเป็นข้อยวะ ข้อยคันแข้วเนาะ หั่นล่ะ ตามประสาข้อย
งานไม่ค่อยดังนะนี่ แพรว
งานนางก็หดแหละ อันก็เขาบ่นิยมเนาะ เออ เขาบ่นิยมเนาะ เออ มันก็บ่น่ารักเนาะ เออ มันก็บ่น่ารักเนาะ
แถวบ้านก็ชอบแอน อรดี แล้วก็อะไรนะ หมอลำอะไรเนี่ย
เออ อันก็มักบ่มักก็ว่ากันไปล่ะ แต่ว่ามันก็คือว่าล่ะ เออ แต่ว่าส่ำพ่อลูกมาวันเกิดพ่อนะ มันสิตายติ เป็นบ้า ย้านเขาได้ลื่น ย้านเขามีความสุขแหม ติงตอง ติงตอง ข้อยเลย <laughs> ศูนย์อยู่ บ่แล้ว มันสิแล้ว ย้านเขามีความสุข <laughs> อยากได้เขาคืน เขาบ่อนซ่อนชาติเจ้าของเนาะ นี่ล่ะวิถีคนไทย สรุปแล้วเฮาบ่ต้องมีผัวไทยดีที่สุดแล้ว บ่มีไผมาหึงมาหวงกูดอกค่ะ ไปตามไปวิถีโลด มากินเหล้าเซเตเว่ยอยู่พี้ บอกพ่ออีออดว่าข้อยไปกิน ข้อยไปในเมืองเด้อว่าซั่น เออ ไปโลดว่าซั่นละว่า เธอสิไปไสบ่ ฉันอาจสิไปปิงปองแล้วว่า เออ ตามไป แยกย้ายใครมัน ตามวิถี นั่นแหละยาย โอเค แยกย้าย ไวน์จะหมดแล้ว จะจ่ายตังค์แล้ว โอเค
โอเค
บายบาย Adiós นะคะ
เดี๋ยวมาสวัสดีนางด้วย
จ้า จ้า อ้าว สวัสดีค่ะ ผู้ใดเนี่ย สมพร เซไฮ ข้อยสิลงแล้วเด้อพี่น้อง ข้อยสิไปจ่ายค่าอาหารแล้ว ข้อยคันแข้วมื้อนี้ ข้อยขึ้นไลฟ์ซื่อๆ ไปแล้วค่ะ บ๊ายบาย ขอบคุณนะคะ